สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาหายหน้าไป 3 วัน 4 คืนประมาณนี้นะ2-3 วันนะครับผมก็ขออภัยด้วย ก็คือตอนแรกเมื่อวานอ่ะก็กะจะมาทำคลิปทุกคนแต่ว่าผมไป ทำ MRI ที่โรงพยาบาลใช่ป่ะ MRI คือแบบการเอาตัวเองอ่ะแม่งเข้าอุโมงค์ตรวจแล้วสแกนร่างกายต่างๆนานานะคือแบบผมตอนนี้เป็นนิ่วในถุงน้ำดีอันเนี้ยชัวร์ confirm หนึ่งแต่ที่ไปสแกนคือเหมือนกับวินิจฉัยว่าเอ้ยไอ้นิ่วเนี่ยมันไปอยู่ในท่อน้ำดีไหมมันจะต้องผ่าตัดอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โหแบบเป็นการตรวจที่ค่อนข้างทรมานนะคือแบบว่าเราไปอยู่ในที่แคบๆอะแคบแบบแคบจริงๆนะเหมือนโลงศพอะเพราะว่าพื้นไอ้ที่เราเห็นน่ะคือแบบอยู่แค่เนี้ยแล้วก็มันก็จะมีเสียงตุ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดบอกให้เรากั้นหายใจอะไรเงี้ยเป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมงคือแบบยาวนานเวอร์นะครับผมวันนี้จะมาเก็บตกทุกๆอันให้ฟังนะครับผม อันดับแรกเขาบอกว่าเอ้ยอันนี้สำคัญนะเขาบอกว่า3วันสุดท้ายแล้วไอ้สกินเทพจีน4ตัวเนี่ย แล้วเขาบอกเลยนะว่า 2,000 เขาไม่ขายเขาขาย 1,990 แต่ว่าเวลาใช้บัตรลดเหลือ790แล้วก็ลดเฉพาะครั้งแรกก็คือเนี่ยอีก3วันเท่านั้นถึงจะถ้าจะเป็นราคานี้นะหลังจากนั้นคือแพงขึ้นแน่นอนคุณก็เห็นตัวอย่างมาแล้วจากตัวไวโอเลตหรือเบแจนนะครับผมที่กลับมาแพงแน่นอน ผมจะบอกงี้ว่าเกม ROV เป็นเกมที่ค่อนข้าง friendly กับสายฟรีความจริงก็คือเราแค่มีฮีโร่ในเกมมี rune ครบเราก็เก่งเหมือนคนที่เปย์เยอะนะอันนี้คือข้อดีของเกม ROV ครับ2คือ ถ้าเราซื้อไปแล้วเราไม่ได้เล่นมันก็คือของที่วางไว้แล้วไม่ได้ใช้นึกออกปะ ไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้าวางเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าคุณพอมีกำลังทรัพย์เป็นสายสะสมอะไรอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่า อยากให้ <laughs> ซื้อไปได้เล่นนะครับผมมันก็จะมีคนที่แบบว่า สมมุติว่าซื้อไปได้เล่นน่ะผมแนะนำอยู่3ตัวเลยนะครับผมคือ1คือบิโลเพราะว่ามันมี skin เดียวแล้วก็เป็น skin ที่แบบสุดของรุ่นโบบารอนก็เช่นกันเหตุผลเดียวกัน3คือวีล่านี้ที่มีเป็น10 skin แล้วเนี่ย skin นี้คือผมมองว่าเป็น skin ที่สวยที่สุดนะครับแต่สำหรับเยน่ามีจุดตัดสินใจนิดนึงคือถ้าคุณมีตัว เซอร์ฟาริกวาราโก้ผมเรียกอะไรเทพสุริยันจันทรานะ อยู่แล้ว คุณก็อาจจะไม่ต้องซื้อตัวนี้ก็ได้แต่ถามว่าตัวนี้สวยไหมก็สวยเหมือนกัน นะครับผมก็แล้วแต่ทุกคนตัดสินใจ ซื้อไปเก็บไว้ก็คือเหมือนไม่มีนึกออกปะแค่มีไว้แอคแค่นั้นนะครับผมจะพูดทำไมเนี่ยตัวเองก็มีหมดนะครับผม แต่ว่าเห็นอย่างนี้นะผมก็เก็บตังค์ผมเก็บตังค์จนเป็นนิสัยไปแล้วแหละก็เพราะฉะนั้นเงินที่ผมเอามาจ่ายกับเกมอ่ะเป็นเงินที่ ไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตแล้วละกันนะครับผม ไปต่อไปอันนี้คือร้านค้าพเนจรครับ Offshore Fishing นะครับผมก็จะมี skin ใหญ่ๆนะครับคือ Panda แล้วก็ Sinestrea นะครับผมแล้วมันการันตีถูกด้วยดิ1 skin 100นะฮะอันนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันครับ skin รองลงมาก็จะเป็น3อันนะครับเป็นแอนเนตเป็นคีร่าแล้วก็เป็นตัวเตียวเซียนนะครับผมทั้งมีทั้ง legend ทั้ง limited อะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไป skin เล็กนะครับก็จะเป็นอิลูเมียกับตัว เออร์รอลนะ โอเคเดี๋ยวก็จะไปสุ่มให้ดูครับจริงๆมันจะมีไอ้นี่ด้วยทุกคนอีกกิจกรรมหนึ่งนะ คือกล่องนี้กล่อง99นะครับผม
May all
ข้อดีของกล่อง99เนี่ยคือสมมุติว่าเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมี2อันคือเอฟเฟกต์ปัง กับตาอัญเชิญ skin พิเศษคือผมแนะนำว่าถ้าคุณยังไม่มีทั้ง2อันเนี่ยคุณลองลุ้นได้นะแล้ววิธีการเล่นนะครับซื้อทีละ1อันนะ สมมุติว่าซื้อนี้มันเป็น rate 90 ต่อ 10 ใช่ไหม 90% กับ 10% 10% มีโอกาสได้ limited ส้มเลยสมมุติเปิดมาปุ๊บ ไปลองเปิดก่อนนะครับผม ได้พิเศษใช่ไหมคุณยังได้อีกครั้งหนึ่งไงนึกออกปะให้คุณไปดูก่อนว่าเฮ้ยไอตัว skin พิเศษเนี่ย คุณยังขาดไหมคุณยังขาดแม็กซ์กับมีน่าหรือว่าคุณจะเลือกเป็นกล่องปืนกล ก็ได้นะครับสมมุติว่าคุณแบบว่ามี limited เขียวนั้นครบแหละคุณก็มาซื้ออีกอันหนึ่งครับ เพื่อมีโอกาสอัปเกรดเป็น limited ส้มนะครับผมถ้าเกลือเขียวได้เขียวอันนึงก็จะเป็นส้มไงเนี่ย อย่างเช่นสมมติผมเกลือ2อันเนาะ โอเคผมก็สามารถแลกปืนกลแล้วก็ไปอัปเกรดเป็นตัว limited ส้มหรือผมจะแกะเอา limited เขียว2อันแต่ว่าผมแนะนำว่า limited เขียวพวกนี้ครับมันจะอยู่ที่ประมาณ50คูปองเท่านั้นถ้าซื้อเกินเนี่ยถือว่าไม่คุ้มนะ ก็แกะเป็นปืนกลนะครับผม หลังจากได้ปืนกลมา2อันแล้วเราไปทำอะไรต่อทุกคน ให้เราไปตรงนี้ตรงรถเข็นนะครับกล่องสกินจัดเต็มปืนกล2อันจะแลกเป็นตัว limited ส้ม1อันแปลว่า limited ส้ม1อันที่มันบอกเนี่ยคือ198คูปองแบบเกลือที่สุดเห็นไหมกิจกรรมนี้ง่ายไหม เนี่ยผมก็เก็บไว้ก่อน นะครับผมเพื่อนผมยังไม่มีสักอันเลยนะโอเค ไปอันนี้คือจบกิจกรรมไอ้กล่องนั้นแล้วนะสรุปคือ ถ้าไม่มีทั้ง10 skin อะไรอย่างเงี้ยแบบมีโอกาสได้ skin เลยอ่ะแนะนำให้เล่นแล้วก็เล่นเปิดทีละกล่องนะครับความเกลือที่สุดของ limited ส้มคือ198นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่ากล่องแรกคุณเกลือกล่อง2คุณเกิดได้ limited ส้มแปลว่าคุณก็ได้ limited ส้ม1เขียว1ในราคา198 happy นะครับผมกิจกรรมนี้เล่นแบบนี้นะโอเคต่อไป Premier Pass จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ครับคือถ้าไม่มีอ่ะก็ซื้อได้ครับไอตัว มันจะแจก skin อันนี้ทุกคนตรง Premier Pass นะ ตรงรถเข็นนะครับพี่เมียพาร์ทแจกอยู่3ตัว นะครับเป็นตัวแพนด้าหรือว่ามาลอชหรือว่ากาลีนะด้วยราคา69คูปองนะครับ ก็มีแพ็คแบบพอดีพอดีแหละนะในเว็บไซต์Gor Or Forนะครับแต่ว่าเติมทางแชทขั้นต่ำ148 บาทนะครับ ไปเราไปดูกันต่อว่าร้านค้าอ๋อนี่มันมีตาอันนี้อันนึง249เนี่ยสำหรับ limited ส้มเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะผมคิดว่าพวกนี้อยู่ที่ประมาณแบบ199นะครับแต่ถ้าใคร อยากซื้อก็ซื้อครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าราคามันไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะครับ ไปเราไปร้านค้าพเนจรครับโอ้โห ร้านค้าพเนจรนะผมแนะนำว่าเล่นสัก100คูปองอ่ะกำลังดีนะครับผมถ้าเติมเว็บไซต์ก็จะมีอยู่แหละแพ็ค89 บาทได้110คูปองนะ ก็เล่นได้เพราะว่ามันได้อะไรมันได้โทเค็นตรงนี้จันเซียวนะก็ไปใช้สำหรับเล่นวงแหวนต่อได้นะครับเกิดโชคดีโบ๊ะบะได้สักอ่ะเดียวเซียนเนี่ยก็คุ้มนะโอเคไปดูราคาแวบๆครับ เขาบอกว่า10ช่อง100คูปองนะครับถ้า11ช่อง299นะครับมันก็จะมีแพ็คพอดีอยู่ที่ในร้านนะครับก็คือ11ช่องเนี่ยก็จะเป็น299คูปองนะครับแล้วก็12ช่องเนี่ย648ขออภัยด้วยอ่ะ12ช่องคือ648คูปองนะครับผมอ่ะตามนั้นไปแต่ว่าผมสุ่มแค่10ช่องอยู่แล้วนะ ได้พระจันทร์กับบัตรเปลี่ยนชื่อก็คุ้มแล้วอ่ะทุกคนผมว่านะ แล้วถ้าใครยังไม่มี skin อะไรเงี้ยก็ได้ลุ้นไปสมมติว่าได้เป็นเออร์รอแต่ก็เราได้พระจันทร์2บัตรเปลี่ยนชื่อ1เออร์รอ1นะแล้วถ้าใครแบบ ID ไหนที่ยังลูกแก้วไม่ครบก็เหมือนได้ลูกแก้วฟรีอีกอ่ะนึกออกปะ มันเหมาะสำหรับ ID ใหม่ๆนะครับแต่ถ้าแบบใครสะสมลึกๆแล้วเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำนะ โอเค ไปกันต่อ ไม่เคยจะดีเลยแล้วซีเนเทียก็มีกระดาษมาแปะหน้าตัวเองนะ โอ้ย ไปแพนด้ามาแพนด้าอีโมจิแพนด้าขากันได้ครับ เพื่อนขอไม่ล่างไม่ล่างอย่างเดียวไปซ้ายขวาไป ดีนะดีนะโอเค ผมได้ skin ใหญ่สุดเลยนะไม่แบบว่าไม่ได้คาดหวังไว้เลยนะครับผม โอเคผมยังไม่มีเลยนะครับสำหรับตัวซินเทีย ตกปลานะครับผมกับตัว แพนด้าตกปลานะโอเคก็ดีครับก็รอดตัวไป นะครับผมก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่พรุ่งนี้น่าจะมีวงแหวนเข้านะก็มาดูอุ้ยพรุ่งนี้ผมรีวิวช้าผมลืมไปผมเข้าออฟฟิศนะครับก็ดึกๆช่วงดึกๆมาเจอกันนะครับแล้วก็อย่าลืมมาเติมเกมที่ร้าน Gor Or For นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครอยากดูความน่ารักนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ CEO เต้นให้นะครับผมเป็นงานโรงเรียนผมก็ถ่ายมานะก็ไปดูได้ รูปผมเดี๋ยวผมแคปให้ว่าคนไหนนะก็ไปดูกันเขาก็เต้น ยิ้มร่าเริงเชียวละนะครับผมใครอยากเสพความน่ารักก็ไปเรียนเชิญได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย